สวัสดีค่ะ วันนี้ฝ้ายพามาจัดออเดอร์นะคะ บอนสี baby ที่ขายไปแล้วนะคะ ขายผ่านเพจ Facebook ลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์นะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ชายชนลุ้นป้ายนะ คือฝ้ายจัดโปรสิ้นปีไปนะท่านผู้ชม สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ หมดแล้วนะคะ หมดแล้วเนาะ แบบลุ้นป้ายนะคะ ก็จะเป็น สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทประมาณนี้ค่ะ นะหมดโปรไปแล้วนะคะ เราก็หมดไปแล้วด้วยนะคะ ใครสนใจอยากได้บอนสีพันธุ์อื่นๆนะคะ เข้าไปเข้าไปดูได้นะคะ ในเพจ Facebook ลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ เดี๋ยวฝ้ายทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ค่ะ อย่างต้นนี้ค่ะฝ้ายพามาจัดออเดอร์นะคะ มีลูกค้า F ไปแล้วนะ ต้นนี้คือกุมภกันค่ะ ฝ้ายปล่อยไปที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คือสวยๆเลยค่ะ คือเขาจะกัดแล้วค่ะ ต้นก่อนหน้านี้เล็กกว่านี้นะคะ ต้นนี้คือแบบกัดสีแล้วเห็นไหมคะ สี่ร้อยเก้าสิบ ค่ะ อันนี้คือมีคนเอาแล้วนะคะ เดี๋ยวฝ้ายเตรียมแพ็คละ อ่ะทีนี้เดี๋ยว มีอะไรอีก นี่ค่ะ ชายชนลุ้นป้าย สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แล้วก็จะมีอันในส่วนของอันที่ ติดป้ายนิดหน่อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ฝ้ายก็ปล่อยไปที่ หกร้อย บาทนะคะ เริ่มป้ายนิดนึงแล้วนะคะ นี่ แล้วก็แบบนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน เนาะ แล้วแบบนั้นก็ พันห้า นะคะ พันห้า แบบนี้ พันห้า ค่ะ แบบนี้ก็ประมาณ พันสาม อันนี้จอมทัพอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ สหัสเดชะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ สหัสเดชะ อันนี้มัคควานต้นใหญ่ค่ะ ยังไม่ได้ขายนะ ต้นใหญ่ หนุมานอุปภาต้นใหญ่ก็ยังไม่ได้ขายค่ะ ราคาอันนี้มัคควานรังสรรค์ต้นนี้อยู่ที่ เออ ฝ้ายว่าจะขายอยู่สัก เก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ใครสนใจก็ไปตามในเพจได้นะ ยังไม่ได้ปล่อยนะคะ ต้นนี้ หนุมานองค์พระพาก็จะอยู่ ฝ้ายก็ว่าจะปล่อยสัก เออเก้าร้อยนะคะ ใครสนใจก็ตามไปในเพจนะคะ ทัก inbox มาเลยนะ ก็จะมีฝ้ายแล้วก็แอดมินรอตอบอยู่นะคะ หนุมานอมพระพาถ้าไซส์นี้นะ ก็จะอยู่ที่ เอ่อ ประมาณ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ นะคะ เดี๋ยวฝ้ายไปแยกพันก่อน อันนี้ค่ะเป็นพระยาพันวังค่ะ จะมีไซส์ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ ถ้าต้นนี้นะกัดสีแดงแล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่ นี่ค่ะ ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ นะ อันนี้สุรเสน สุรเสนไฟเพิ่งขายไปเมื่อเช้าค่ะ ไฟปล่อยไปต้นนี้อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ ค่ะ มี สามร้อยห้าสิบ อยู่ฝั่งนู้นนะ ถ้าสีป่า สีป่าไซส์นี้จะอยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะ บางทีถ้าจัดโปรเลขสวยๆก็ สามร้อยเก้าสิบ ก็มีค่ะ นะ ใครสนใจ หงสุวรรณ หงสุวรรณ สามร้อยห้าสิบ ค่ะท่านผู้ชม นู่นฝั่งนู้นค่ะ หงสุวรรณนะคะ บ่อเงินก็มีค่ะ บ่อเงิน บ่อเงินก็สัก สักสองร้อยนะคะ ถึงสองร้อยยี่สิบค่ะ นะคะ ถ้าเป็นกวนอูแดงๆเลยค่ะ กวนอูก็อยู่ที่ <laughs> ปกติขายไปหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ต้นใหญ่ๆแดงๆแบบนี้เลยอะ่ะ เดี๋ยวไฟก็ไปนะ ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าถึงสองร้อยยี่สิบนะคะ ถ้าเป็นนางวารีต้นใหญ่ๆกัดสีแบบนี้นะคะสองร้อยห้าสิบเท่านั้นค่ะ ค่าส่งนะฝ้ายคิดต้นแรกเจ็ดสิบบาทต้นถัดไปบวกสิบนะคะ จัดส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์ เอ็ม เอส นะ วันนี้วันที่ยี่สิบห้า ธันวาคมนะคะ ก็ Merry Christmas นะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ รอบนี้ทักเพจไว้นะคะ จัดส่งอีกทีวันจันทร์เนาะเพราะว่าวันอาทิตย์ไปรษณีย์ปิดนะคะ มะขวานรังสรรค์ต้นนี้นะ ตอนนี้มันมีแค่หนึ่งใบนะคะ รอน้องออกหลอดนะท่านผู้ชมถ้าใครสนใจก็ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ แต่ต้องยอมรับนะว่ามันมีใบเดียวแต่เขา ป้ายสวยมากๆค่ะ ถ้าสามใบแบบนี้จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ วันนี้นะ ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ถ้าใบเดียวเนี่ยกำลังออกหลอดแบบนี้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะ แต่ถ้าออกหลอดก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เรือนหลวงก็มีค่ะ เรือนหลวง เรือนหลวงจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ถ้าต้นนี้ก็จะอยู่ที่ต้นนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ ก็จะอยู่ประมาณ สามร้อย สามร้อยยี่สิบ สามร้อยห้าสิบ นะคะ มีเยอะเลยค่ะ แล้วก็มีปีกกินนารีด้วย ปีกกินนารีก็มีนะคะ มีดังไหม ฝั่งนู้นก็มีค่ะ สุรเสนสามร้อยห้าสิบ ม่านนางพิมพ์นะคะ อันนี้คือพระพันวษาแบบ ไซส์ตั้งแม่ใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายให้ดูไก่ทองประเสริฐอีกค่ะ ไก่ทองประเสริฐต้นนี้ค่ะ ใครสนใจก็ไปติดต่อกันได้นะคะ ต้นนี้ นะคะ ไซส์ตั้งแม่นะคะ ฝ้ายปล่อยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ใหญ่ๆไปเลยนี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ฝ้ายลาไปก่อนกับภาพ baby สวยๆนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ เนาะฝากกดไลค์เหมือนเดิม <laughs> สวัสดีค่ะ